ตะกรุดปอกลูกปืนพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม ช่วยคนงานตกนั่งร้าน 4 ชั้น รอดชีวิตได้ ด้านหลังผมคือจุดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหม เดี๋ยวผมจะพาไปชม พาไปบูชาตะกรุดปอกลูกปืนที่ทางวัดเนี่ยให้บูชาอยู่ที่ตู้วัตถุมงคล
ประวัติหลวงพ่ออ๊อด วัดสายไหม พระครูโสภณภัทรเวช ด็อกเตอร์ หรือที่รู้จักกันดีในนามพระอาจารย์อ๊อด วัดสายไหม ได้เลื่อนสมณศักดิ์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 พระครูสัญญาบัตร เจ้าอาวาสวัดลาด ชั้นเอก พระครูโสภณภัทรเวช พระอาจารย์อ๊อด วัดสายไหม นักพัฒนา นักการศึกษา พร้อมสนับสนุนการก่อสร้าง อาคารผู้ป่วย โรงเรียน และวัดในถิ่นทุรกันดารมากมาย จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดวังจิก อำเภอสามชุก จากนั้นได้ออกมาช่วยเหลือครอบครัวหาเลี้ยงชีพ และใช้ชีวิตตามประสาวัยรุ่นทั่วไป และเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2534 ขณะนั้นพระอาจารย์อ๊อดอายุ 32 ปี ได้เข้าอุปสมบทที่วัดสายไหม จึงได้รู้จักในนามพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม โดยมีพระสุนทรศรีลาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระปลัดช้อยโชติโกวัดสายไหม เป็นพระกรรมวาจา และพระครูวิบูลย์วรณคุณ วัดลาดสนุน ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม เป็นพระที่มีเมตตาสูง ทำบุญช่วยสนับสนุนกิจการงานของสงฆ์ เผยแพร่พระพุทธศาสนา จัดอบรมนั่งสมาธิกรรมฐาน เจริญกุศลภาวนา เป็นพระนักพัฒนา และพระนักการศึกษาด้วยการศึกษาความรู้ต่างๆด้วยตนเอง และได้พบตำราคาถาของหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เมื่อศึกษาปฏิบัติธรรมควบคู่กับตำรา ศึกษาวิชาการด้านการทำตะกรุดมาจากพ่อรอดแสงสุขจันทร์ ฆราวาส เมื่อร่ำเรียนได้วิชาความรู้มาแล้ว จึงได้มาบวชเรียนอยู่ที่วัดสายไหม เป็นเวลากว่า 26 ปี ก่อนจะจัดสร้างปลุกเสกตะกรุดลูกปืนแจกจ่ายประชาชน
เรื่องเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับคนงานที่ทำงานไซต์งานก่อสร้าง ได้มาเมตตา ขอตะกรุดลูกปืนของหลวงพ่ออ๊อดไปเป็นรุ่นที่หลวงพ่อเนี่ยเมตตาแจกให้ฟรีไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่แต่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ทางวัดออกให้บูชาไตรมาสคือปี 2563 จะมีอักขระจาร เป็นลายมือหลวงพ่อ ทั้งภายนอกเนี่ยจะจารอยู่ด้วยกันคือสองแถว นี่คือแถวที่1แล้วก็แถวที่2จะเป็นลายมือของหลวงพ่ออ๊อด ท่านเมตตาจารย์ให้เองเรื่องคนงานเนี่ยที่ตกนั่งร้านทั้งหมดคือ4ชั้น ในตัวเนี่ยพกตะกรุดลูกปืนตกนั่งร้าน4ชั้นก็เปรียบเสมือนตกตึก4ชั้นเนี่ย ในขณะที่ทำการก่อสร้างผลก็คือรอดชีวิตราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปเอ็กซเรย์2รอบหมอก็บอกว่าปกติดีนี่คือเรื่องราวที่จะบันทึกไว้เป็นตำนานของตะกรุดปอกลูกปืนของหลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหมจังหวัดปทุมธานี นี่คือตะกรุดรุ่นที่หลวงพ่อเมตตาจารย์ให้คือ 2563 รุ่นที่เมตตาแจกให้ฟรีที่เราได้รับกันจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่จะไม่มีรอยจานที่เป็นลายมือของหลวงพ่อแต่ข้างในพุทธคุณดีเยี่ยมเหมือนกัน